มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ไปได้ปลาทูนะคะที่โลตัสนะคะ ตาใสๆเลยนะคะ ตัวใหญ่มากดูสิคะขนาด ใหญ่กว่ามืออีก <laughs> ใหญ่กว่ามืออีกนะคะ นี่ สี่ตัวนี้ในราคา ร้อยกว่าบาทนะคะ ไทย ยี่สิบริงกิตนะคะ นี่ เดี๋ยวเรานะคะ มาทำการควักไส้ออกแล้วก็หมักเกลือทิ้งไว้กันเลยนะคะ มาทำปลาทูกันค่ะ นี่ค่ะ เรานะคะได้ทำการควักไส้ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโรยเกลือกันค่ะ มาเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ นี่คือปลาทูหนึ่งด้านนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กับด้านที่ไม่ ไม่ได้ เกลือโดนนะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ กลับด้านนะคะ เอาด้านที่ไม่ได้โดนเกลือนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เราได้คลุกเกลือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ทิ้งไว้นะคะ ในตู้เย็นเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งคืนนะคะ เพื่อที่จะให้เกลือนะคะ ซึมนะคะ เข้าไปในตัวปลานะคะ รอบนี้นะคะ มีจะใส่เกลือนะคะ ลงไปเยอะหน่อย เพราะว่าตัวปลามันใหญ่มาก เห็นไหมคะ แล้วก็โปะๆทิ้งไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปแช่กันนะคะ หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามานึ่งกันค่ะ
มาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะปลาทูที่เราหมักเกลือไว้หนึ่งคืน และตอนนี้เดี๋ยวเรานะคะรอน้ำเดือดแล้วก็จะเอาไปนึ่งกันค่ะ ปลาใสๆตาใสๆนะคะ ตัวใหญ่ๆ สี่ตัวยี่สิบริงกิต ก็ร้อยกว่าบาทไทยนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไปนึ่งกันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเรามานึ่งกันค่ะ ปลาทูตัวใหญ่นะคะ ใช้เวลานึ่งนะคะ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตาปลาว่ามีความขุ่นนะคะ ปูดออกมาหรือยัง ถ้าตาปลานะคะ ขาวขุ่นปูด คือปลาสุกแล้ว ปิดฝานึ่งกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ออกมาแล้วจ้า ปลาทูนะคะที่เรานึ่งไว้นะคะ สามสิบ นาทีนะคะ มาดูตาปลานะคะ ขาวปูดออกมาแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ถือว่าปลาทูนะคะ สุกแล้วนะคะ อุ๊ย เนื้อสวยมากเลย สี่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวมาพักไว้ให้เย็นกัน แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ จะเอามาทอดดูเนื้อข้างในกันนะคะ ว่าปลาทูตัวใหญ่เนื้อจะแน่นหรือเปล่า ไว้มาดูคลิปหน้ากันเลยจ้า มาจ้า เดี๋ยวเราจะมาทอดปลาทูนะคะ ที่เราได้นึ่งไว้นะคะ แล้วก็พักจนเย็นแล้ว เดี๋ยววันนี้จะทอดสองตัวนะคะ ไปให้อันตี้หลังบ้านหนึ่งตัวเนาะ ที่เหลือเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ นี่คือแป้งนะคะ วันนี้แม่จะใช้แป้งข้าวโพดนะคะ คลุกให้ทั่วปลาค่ะ คลุกไปเลยนะคะ คลุกเพื่ออะไรล่ะคะ คลุกเพื่อไม่ให้ทอดปลาแล้วนะคะ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นค่ะ แล้วก็ปลาทูนะคะ ออกมาสวยค่ะ ทอดออกมาก็ไม่เละนะคะ ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ ทาไปเลยค่ะ ทาให้ทั่วตัวปลานะคะ มาดูน้ำมันนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาทูไปลงทอดกัน ตัวใหญ่มากๆ น่าทานไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเอาแป้งลงไปดูก่อนนะคะ ว่าน้ำมันได้ที่หรือยังน้ำมันเดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาปลาทูลงไป นี่ ลงไปทอดนะคะ เอาอีกตัวมาเลยค่ะ โห แค่สองตัวก็จะเต็มกระทะแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ สองตัวเต็มกระทะเลย ตัวใหญ่มากจริงๆนะ ตัวใหญ่มากจริง ไม่รู้จะเทียบแบบไหน นี่เด็กๆจะได้กินกันนะคะ เดี๋ยวมาทอดกันต่อจ้า ตอนนี้เรามาเก็บปลาทูนะคะ ที่เหลือนะคะ สองตัว เก็บไว้กินนะคะ ในมื้อต่อๆไปกันค่ะนี่นะคะ คือหนึ่งตัวนะคะ
นี่ค่ะปลาทูที่เราได้แพ็คเก็บไว้แล้วนะจ๊ะ เก็บไว้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ช่องแข็งนะคะ ไว้กินในมื้อต่อๆไปนะคะ เวลาที่เราอยากกินปลาทูขึ้นมา นี่เลย แล้วเดี๋ยวมาดูปลากันนะคะ ที่เราได้ทอดไว้ เพื่อนๆต้องค่อยๆทอดทีละด้านนะคะ ให้มันสุกทีละด้านไปนะคะ ไม่งั้นปลาจะเละแล้วก็ออกมาไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับด้านกันนะคะ ระหว่างที่รอเอาปลาทูที่เราแพ็คไว้ ไปเก็บช่องฟิตกันค่ะ นี่เราได้ทำการกลับด้านแล้วนะจ๊ะ สวยไหมคะ เวลาที่กลับด้านออกมา และน้ำมันนะคะ ไม่มีกระเด็นนะคะ ใครที่กลัวว่าทอดปลาทูแล้วกระเด็น นี่เลยค่ะ ดูวิธีการทำนะคะ คือเราคลุกกับแป้งก่อนทอด เพื่อนๆทำตามได้เลยนะจ๊ะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราทอดต่อนะคะ จนมันสุกเลยจ้ะ นี่จ้า ทอดออกมาแล้วกรอบๆนะคะ เพื่อนๆ ตัวใหญ่มาก ออกมาสวยงาม น่ากินมาก ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบๆเลย หนังสวยมากเลยนะคะ แล้วการที่เราคลุกแป้งนะคะ เห็นนะคะ ตรงผิวหนังของปลาทูนะคะ ไม่มีค่ะแป้งที่เกาะ พอเราทอดแล้วก็จะสวยงามนะคะ แบบนี้ บางคนบอกว่าการที่เราคลุกแป้งนะคะ โอ้ยฉันไม่กินแป้ง นี่เลย มาดูจ้า ทอดออกมาแล้วมีแป้งติดไหมคะ แทบจะไม่เห็นเลยนะคะว่าเราคลุกแป้งมาก่อนนะคะ เพื่อนๆทำตามกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่าปลาทูสองตัวนี้จะเอามาทำอะไรกินกันจ้า เดี๋ยวมาปั่นน้ำจิ้มกันเลยจ้า ก็จะมีพริกกระเทียม น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส แล้วก็ผักชีนะคะ พร้อมรากใส่ไปทั้งต้นเลยจ้า เดี๋ยวไปปั่นกันนะ นี่จ้า น้ำจิ้มที่เราปั่นนะคะ จะได้แบบนี้ เดี๋ยวไปใส่จานจัดเสิร์ฟเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า พร้อมกินกันแล้วนะจ๊ะ เมี่ยงปลาทู ปลาทูทอดกรอบๆนะจ๊ะ นี่วันนี้เรามีแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ เอามาห่อปลาทูกินกันนะคะ แทนเส้นขนมจีน เพราะว่าขี้เกียจในการต้มนะจ๊ะ น้ำจิ้มนี่เลย ที่เราปั่นตะกี้นะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ผัก ก็จะเน้นที่เด็กๆกินได้นะคะ แล้วเด็กๆชอบห่อกินกับปลาทูนะคะ ผักกาดแก้ว แล้วก็แตงกวา ตัวใหญ่ไหมคะ นี่เลยที่เราทอดตะกี้นะคะ
เดี๋ยวจะมีคลิปทำอาหารต่อไปนะคะ ช่วยกันมาชมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย